องค์กรภูมิปัญญาและการแพทย์แผนไทยเรามีความพยายามมากเลยที่จะให้รัฐบาลและก็กระทรวงสาธารณสุขนั้นเห็นคุณค่าความสำคัญของภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแล้วก็นำมาใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดในขณะนี้ เราก็ได้ยื่นเรื่องไปถึงรัฐบาลแล้ววันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีหนังสือเชิญทางสภาการแพทย์แผนไทยเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการซึ่งเป็นคณะอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่สาม พลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณท่านก็ได้สรุปข้อเสนอ และก็เสนอต่อที่ประชุมนะคะก็อยากที่จะให้ท่านได้สรุปว่ามติที่ประชุมวันนี้ว่าอย่างไรค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ขอกล่าวถึงผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยทุกท่านนะครับวันนี้สภาการแพทย์แผนไทยโดยผมได้นำเสนอ ข้อเรียกร้องเพื่อให้นำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ไปใช้ในการดูแล ป้องกันเสริมสร้างสุขภาพของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตามที่คณะกรรมการได้เชิญมาให้ ข้อมูลนะครับ แล้วข้อเสนอของเราก็มีสองเรื่องคือให้ตั้งคณะกรรมการ อำนวยการร่วมเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้อย่างจริงจังเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นกำหนดพื้นที่กำหนดแนวทางแล้วก็ต่อยอดงานวิจัยเพื่อจะนำให้เช่นตำรับยาห้ารากเพื่อจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างจริงจังต่อไปอันที่สองก็คือว่าเราบอกว่าแพทย์แผนไทยของเรามีความพร้อมเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นโรงพยาบาลสนามก็ดีในเรื่องของพื้นที่กักบริเวณก็ดีอันเนี้ยจะเราจะจัดสามารถที่จะจัดทีมแพทย์แผนไทยอาสาลงไปดูแลสุขภาพได้ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบนะให้ดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไป โดยมอบหมายให้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ประสาน งานกับ สภาการแพทย์แผนไทยเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติงานต่อไปเพื่อเสนอกระทรวงที่จะอนุมัติก็จึงเรียนความก้าวหน้าให้ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันด้วยครับ
ค่ะ คณะผู้เข้าร่วมประชุมนะคะก็มีท่านนายก ดรสุวรรณซึ่งก็เป็นนายกสมาคมอายุรเวชแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ แห่งประเทศไทยแล้วก็มี พลตรีดรธีรเดชทรัพย์เขื่อนขันธ์จากสภาครูแพทย์แผนไทยแล้วก็ชมรมพุทธโพพยาแล้วก็มี แพทย์แผนไทยคุณหมอบัญชาสุวรรณธาดานะคะอันนี้ก็แล้วก็มีคุณหมอทรงกรดด้วยนะคะอันนี้เป็นองค์ประชุมนะคะที่เป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้กับแพทย์แผนไทยทั่วประเทศแพทย์พื้นบ้านทั่วประเทศค่ะเพราะเรามีคุณค่า เรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ อยากที่จะให้รัฐบาลทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบห้า นั่นก็คือนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยมาใช้ในภาวะที่มีโรคอุบัติใหม่ในปัจจุบันนี้เพื่อคุ้มครองปกป้องคนไทยให้ปลอดภัย และถ้าหากว่ามีการวิจัยต่อยอดเหมือนที่พวกเราได้เสนอข้อเรียกร้องไป แล้วก็ได้มาตรฐานสากลเนี่ยเราสามารถที่จะนำยาดีเหล่านี้นะคะไปดูแลสุขภาพคนทั้งโลกได้ค่ะ